นี่ไปแล้ว
แต่ไหนครับตรงนี้
อ่ะอันนี้ออกจากวัดนะฮะที่จอดรถจะมีบริการรับส่งรถอยู่นะฮะ
ใช่
ส่ง นักท่องเที่ยวเนาะ
อืม
ลูกค้าไปที่คาเฟ่ข้างบนนะฮะ
ใช่
ดูกันนะครับว่า คาเฟ่เป็นไงนะฮะอ่าโอเคที่นี่บรรยากาศดีครับ
ใช่ นี่ครับทุกคนเนี่ย นี่ครับดูว้าวมีวัดด้วย ว้าวโอเคนี่
ดูนะฮะว่า
ผมผมซูมให้ดูนะ
เราจะขึ้นด้านบนนะฮะไกลไหม
โอเคมาดูกัน
เอาไปฝั่งนี้ฮะฝั่งซ้าย
ฮะทางนี้เหรอ
ซ้ายมาโอเค
แคบเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ทางในสวน
เออสั่นหน่อยครับทุกคนโทษที่จะจะสั่นหน่อยคนดู
โอ้ย
โอ้ตัวนี้
จับแน่นหน่อยนะ
โอเค <laughs> มีมีขาอยู่นี่ครับทุกคนขึ้นมาแล้ว โอ้ ขึ้นขึ้นมาแล้วครับทุกคนโอ้
ใช้เลนส์วายนะครับอาจจะจับรายละเอียด
ผมก็ใช้เลนส์วายเหมือนกันครับทุกคน
เยี่ยม
อืมมาดูกันว่าผมจะขึ้นอืมมามาดูกันว่าจะขึ้นกี่นาทีครับผมมา
และ
อันนี้ก็ปามาหนึ่งนาทีแล้วนะนะคุณ ประมาณหลายนาทีอยู่แล้วคุณ
ระวังมือถือตกนะ
โอเค
เอาละครับเชิญเลยครับ
โอเคโอเค
ครับ
โอ้ย
จับไว้ดี
ตอนนี้ตอนนี้ โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นแรงมากเลยครับตัวนี้ โอ้ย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  โอ้ทุกคนครับทุกคนโอ้ยอย่างชันโอ้ทุกคน เอ่อ เอ่อทุกคนครับเนี่ยดูดูดูเหมือนในกล้อง มันจะไม่ชันแต่แต่ความจริงโคตรชันเลยครับผมความจริง โอ้ยทุกคนอย่างสูงเลย คุณ อย่างสูงเลย เนี่ยอย่างสูงเลยทุกคน โอ้
โอ้
โอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้ผมโอ้นี่ทุกคนนี่นี่นี่เลี้ยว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 โอ้
ไม่ได้
เลนวายครับทุกคน
ไม่ได้ครับ
โอ้กัน โอ้ทุกคนอาจจะสั่นหน่อยนะนะทุกคนโทษที เนี่ยทุกคนโอ้ยเรียงกันเลย โอ้โห แรงมากทุกคน กล้องผมสั่นไปหมดแล้วทุกคน ทุกคนกล้องสั่นสั่นไปหมดแล้ว โอ้ยเสียวเสียวโอเค
จับจับจับดีๆจับดีๆ
โอเคเนี่ยจับเนี่ยจับแน่นๆอยู่
ตกเขาลงอยู่ข้างล่างนะมัน
อู้
ตกเขาอะดู
บนเขา โอ้นี่นี่คนเนี่ยอยู่บนเขาแล้ว เมื่อยมือว่ะ นี่ครับทุกคนโอ้ย
โอ้
โอ้ย
ลงแล้ว
ถึงแล้วทุกคนนี่ ลงแล้วทุกคนลงแล้วลงแล้ว โอ้ยลงแล้วทุกคนลงแล้วลงแล้ว
โอ้ย
โอ้ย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 โอ้โหเบรก <laughs> เบรกเกือบแตก
ตายแรง
เบรกเกือบแตกโอ้โหโอ้
เนี่ย
โอ้ย ระวัง ถึงแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ทุกคนนี่
ด้วยน้อย้
โอ ย
ยอม
โอ้ยมือมือ
เรียบร้อยนะฮะ Today Cafe
นี่ครับทุกคนเนี่ย Today Cafe นี่ฮะนี่
อ๋อ นี่มีมีที่จอดเนี่ยเหมือนเครื่องบินเลยเนี่ยเนี่ย
อย่าลืมมา ไหน
เดี๋ยวให้พี่เขาออกออกเปิดประตูก่อน
จ้ะ